Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะ วันนี้ก็จะมาพาทุกท่านมาพบกับข้อมูลและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 มาเล่าสู่เล่าฟังให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับรายละเอียดของเหรียญ 10 บาทที่เราตั้งใจมารีวิวในคลิปนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นเหรียญมหัศจรรย์อีกเหรียญหนึ่งนะคะ ซึ่งพลาดไม่ได้ข้อมูลของเขาแน่นมากค่ะ แน่นมากไม่ว่าจะเป็นยอดการผลิต ราคาความพิเศษของเหรียญแม้กระทั่งเหรียญที่ไม่มีความพิเศษอะไรเลย เป็นเหรียญธรรมดาที่เราใช้จับจ่ายกันทั่วไปยังมีราคาสูงนะคะ คิดดูว่าถ้าเป็นเหรียญพิเศษนะคะ จะมีราคาสูงขนาดไหนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมเหรียญนี้กันนะคะ เราก็อยากฝากถาม FC ทุกท่านด้วยนะคะว่า ทุกท่านทราบไหมคะว่าด้านหลังของเหรียญที่เราใช้ทุกวันนี้นะคะ มีความเป็นมายังไงนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ ในแต่ละเหรียญในแต่ละรุ่น ในแต่ละปีพศนะคะเขาก็จะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ สถานที่ที่คนไทยมีความเคารพนับถือหรือมีชื่อเสียงนะคะ ที่ ทุกคนพูดถึงแล้วต้องรู้จักนะคะ อย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างอย่างเช่นคือเหรียญ1 บาทนะคะ ก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เป็นสถานที่ที่บ่งบอกได้เลยว่าเหรียญนี้นะเป็นเหรียญของคนไทยอะไรนี้นะคะ เหรียญ10ก็จะเป็นความสวยงามของวัดอรุณนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ5ก็จะเป็นวัดเบญจมาบัวพิษนะคะ แล้วก็จะอีกเป็นเหรียญ5หนึ่งก็จะเป็น เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่นะคะ ขอให้เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ที่แบบว่าสร้างขึ้นมาปุ๊บคนต่างชาติเขารู้เลยว่าอันนี้คือประเพณีของคนไทยนะคะ นั่นก็คือด้านหลังของเหรียญในแต่ละเหรียญที่ทำการผลิตนะคะ นี่ก็คือสาระและก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้นะคะ เราก็จะขอตอบคำถาม FC ไว้ณที่นี้เลยนะคะ ที่มีคำถามถามมาเยอะมากเลยนะคะว่า จะติดต่อทางช่องของเราได้ยังไงนะคะ ทางช่องของเราจะลง ID Line Facebook นะคะ ให้ทุกท่านอยู่ใต้คลิปนี้ในการติดต่อของทางช่องของเรานะคะ ถ้าใคร ID Line ไม่ได้ อีเมลไม่เป็นนะคะ ก็ขอให้เข้า Facebook แล้วก็ Inbox มาหาเรานะคะ ส่งรูปมาทางนั้น เพราะว่าส่วนมาก FC ของเราที่ทำการซื้อขายกันนะคะ เขาก็จะเข้ามาทาง Inbox หรือ Messenger นั่นเองนะคะ ให้เขาทุกคนเข้ามานะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อของเรานะคะ นี่ก็คือได้ตอบคำถาม FC ทุกๆท่านที่ถามเหมือนกันหลายๆคนนะคะ นี่ก็คือ คำตอบนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คือเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะคะ มีความพิเศษยังไงนะคะ เขาถึงมีราคาสูงนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ เหรียญ10 เหรียญนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญกระสาบ2สีนะคะ เหรียญกระสาบโลหะ2สีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะวงกลม ตรงขอบนะคะ ก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะคะ นี่ก็คือด้านหน้านะคะ เรามาดูความสวยงาม ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณนะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่หนึ่งของคนไทยนะคะ ซึ่งมี การเคารพนับถืออย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จัก ของต่างประเทศนะคะ นี่ก็คือเอกลักษณ์หนึ่งของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำความสวยงามค่ะย่อตรงนั้นนะคะ มาใส่ไว้ในเหรียญ10 บาทนี่นะคะ ด้านบนนะคะก็จะมี คำว่าประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีอักษรเบล มีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะ ด้านล่างก็จะมีเลขบอกราคาค่ะ มีทั้งเลข10 ไทยแล้วก็เลข10อาราบิก โดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ส่วน อักษรเบลนะคะ ที่เหรียญ10 บาทนะคะ ซึ่งสร้างมาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนพิการทางสายตานะคะ แล้วก็ยังมีคำถามอีกนะคะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเหรียญ5เหรียญบาทไม่มี ที่เหรียญ5เหรียญบาทไม่มีนะคะ เหรียญ5ที่เขาจะใช้ในการสัมผัสของเขาก็คือเหลี่ยม นะคะ ตรงเหรียญ5นี่เขาก็จะอาศัยใช้มือสัมผัสตรงเหลี่ยมนะคะ ส่วนเหรียญบาทนะคะ เขาก็จะมีขนาดที่เล็กอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ ในแต่ละส่วนของเหรียญซึ่ง ไว้อำนวยความสะดวกกับคนพิการนะคะ นี่ก็คือความสวยงามของด้านหลังของเหรียญ10 บาทนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญเหรียญนี้นะคะ มีความมหัศจรรย์ยังไงนะคะ เหรียญเหรียญนี้นะคะ ก็คือเป็นเหรียญไส้แตกนะคะ ทุกท่าน ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เหรียญไส้แตกตรงนี้นะคะ ก็จะสีทองนะคะ ก็จะล้นออกมาตรงตัวหนังสือนะคะ ล้นออกมาตรงขอบนิกเกิลสีทอง เห็นไหมคะ จะล้นออกมาตรงเห็นตรงสระอูนะคะ ตรงยาวขึ้นมาถึงนี่นะคะ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังก็จะเห็นได้ชัดนะคะ มันก็จะแตกขึ้นมาถึงคำว่าประเทศไทยมาถึงอักษรเบลนี่นะคะ นี่ก็คือความพิเศษและก็ความมหัศจรรย์ของเหรียญเหรียญนี้นะคะ ส่วนไส้แตกเหรียญนี้นะคะ เราก็ ไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะคะ คือมันเกิดจากขั้นตอนการผลิตอยู่แล้วนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นความพิเศษของเขาไปนะคะ ส่วนเหรียญเหรียญนี้นะคะ ที่ เป็นเหรียญธรรมดาที่ไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ หวังว่า FC ทุกท่านคงจะนึกภาพออกนะคะ กับเหรียญปกตินะคะ เหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2540 นะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 9,310,600 เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะ ส่วนเหรียญไส้แตกเหรียญนี้นะคะ เขาก็มีความมหัศจรรย์หรือความพิเศษของเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าไส้แตกเยอะกว่านี้เราให้เป็นหลักพันนะคะ ส่วนเหรียญที่เราให้เป็นหลักพันนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ เราก็จะให้อยู่ที่ 250 บาทถึง 300 บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญไส้แตกนะคะ แต่ถ้าแตกเยอะกว่านี้นะคะ เราก็ให้ตามราคานะคะ ก็ขอดูสภาพของเหรียญกันนะคะ นี่ก็คือเหรียญ 10 บาทที่เรานำมาฝากทุกวันนี้นะคะ อ้อมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ขอประกาศไว้เลยนะคะว่าเหรียญ 5 บาท ปีพุทธศักราช 2546 นะคะ เรายังได้ไม่ครบนะคะ ตอนนี้เราได้มาแค่ 2 เหรียญนะคะ โดย FC เราทำการซื้อขายจาก FC เรานี่แหละค่ะ เขาส่งมาให้แล้วนะคะ 2 คนก็คนละเหรียญค่ะ ก็ยังขาดอยู่นะคะ ซึ่งเราต้องการประมาณ 10 เหรียญนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะได้อยู่ 2 เหรียญนะคะ ถ้าท่านใดมีนะคะ ก็ขอให้ถ่ายรูปส่งมาให้เราดูนะคะ จะได้ราคาเท่าไหร่เราก็ขอดูสภาพของเหรียญนะคะ ถ้าเราประเมินราคาไปให้คุณแล้วคุณพอใจเราก็ทำการซื้อขายนะคะ แต่ถ้าคุณไม่พอใจคุณบอกว่าเราให้น้อยหรือยังไงนะคะ คุณก็เก็บสะสมไว้เองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ